เอ,อมื้นนี้เนาะขาาพระเจ้าผู้แดนสตูดิโอซิมาสอนเนาะวิธีการนุกเลิกหรือว่าการแจ้งเตือนนนนะเวลาเขาเขา YouTube หรือว่าเขาอิงต่างๆมันจะขามันจะเขา,เขาอ่ามันจะโฆษณาเขามาเนาะโอเคสมมติว่าเขาเขาเพลงเนาะ ผู้แดงคนอื่นเนี่ยเขาไปที่โปรแกรม g o o พ l e Play เจ้าเนี่ยเนาะหรือว่าส่วน YouTube Capital เอ็มมันจะขึ้นเนาะถึงมันจะขึ้นเนะาะเวลาเขานี่ยเนาะ ที de wow, ่ตามกระไลคนเนาะเจ็บหอนว่าสม่กทาก็จะสดสองคนเนาะทาจกตามไปเลยเนาะโอเคเนาะจะให้มันเตือนเนาะเขาเลยเนาะเขาย่งกูได้เนาะให้มันเตือน จะให้ม <il S 1> ันเตือนเนาะสบายดีม้อนี้อ่าผู้แดสิเาจะให้มันเตือน เช่แน่ยเขาไปที่ตัวนี้เนาะอันนี้นี่มันเบลเตือนเลยแต่ว่าเขาไปเจอสิบอกเลยเนาะเขาไปที่กุ๊กเกอร์โครมเนาะแต่ไปเลยเมื่อแต่ใส่แล้วมันจะออกหน้าตตาแบบนี้เนาะเขาพิมพกุากเกอร์เนาะกุ๊กเกอล์เนาะกุ๊นะกเกอรเมื่อมันออกหน้าตตาแบบนี้เก็เข้าไปตัวตัวนี้เขาพิมพม์า นาะเดี๋ยวมันจอเลโคษณาเนาะนี่เนาะมันมาออเลโฆษณาโอกมาแลวตวนีฮะจะปิดนะปีดโฆษนานี่ยพอโฆษณาโฆษนานี่ยฮะตวนีโฆษณาเนี่ยฮะ no? tamam. ตุนีโคาเนี่ยฮะตุนีโคศนาเนี่ยฮะตนีโคศนาเนี่ยฮะตุนี้คลนาเนี่ยต เมื่อหากเข้าไปทีตัวนี้มันจะออหนาตามแบบนี้เราตะเขาไปที่ตัวนี้เนาะนี่เนาะบนี้เนาะไปที่หน้าการโฆษณาเขาไปเลยในตัวนี้เนาะทบไปเลยแต่แรกเมื่อจะโอนาตามนี่นะเราต้องปิดบนี้เนาะปิดไปเลยนี่เนาะตัวนี้เนาะแล้แค่นีว่าการปรับปปุงการปับเพี่ยนอ่าโฆษณาในแบบของการเปิดอยู่เขาปิดเนาะโอเคปิดเลย โอเคครับทราบโอเคมันปิดแล้วมันปิดแล้วเาจะขับไปลงตัวนี้นะเราลงมาเราขับไปที่ดูเพิ่มเติมเาขับไปเลยมราขับไปที่เพิู่เติมเราต้องขับไปที่ตัวนี้เนาะโอเคตัวนี้เนาะนี่นี่เนาะตัวนี้ข้อที่สามเนาะฮะฮะเพื่อนเนาะนี้ตัวนี้เนาะ แค่ในออการปลดไม่ปลดเหรอ,ลลอ,อาการเหลือกไม่นไม่สนใจเขาไปเลยตัวนี้เมื่อเขาตัวนี้เนาะเอาตัวเขาไปที่เพิ่มเพิ่มลงในอาเคโตทอปหรือว่าอ้่งนี้แหละเขาติไปเลยเนาะแตะมาแล้วเอาก็เขาไปที่เพิ่มอันนี้ก็แตะขึ้นเนาะโอเคเมื่อแต่แล้วมันจะเพิ่มตามแบบนี้มันจะอันนี้เนาะมันได้แล้วเนาะง่ายๆเนะาะนี่เนาะ ทานได้บ่หูหรือว่าเล่เนเกมนี้แบบนี้มันทคนิคการนานะแต่ว่าเขาเอานี่มาเป็นข้อเนาะโอเคเนาะแบบนี้เนะนานะนะแบบนนะง่ายๆเนาะถ้าทานได้บททันงหูหเดี๋ยวเขาเจาสีเดี๋ยทามข้าพเจ้าได้เนาะแต่ว่านี่ข้าพเจ้าบอกแล้วการปิดทูสนาเนาะง่ายๆโอเคอย่าลืม กดไลค์กดเซร์กดชับจะไขกดติดตามช่องข่าพเระเาในเดอขอขอบใจ